สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภัสกรค้าเจริญค่ะ ตำแหน่งนักสาธารณสุขค่ะ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแขม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก สังกัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ภารกิจหลักของหน่วยงานนะคะ จะมีในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมป้องกันโรคนะคะ แล้วก็รักษาพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพค่ะ หน่วยงานนะคะมีคนพิการสองคนนะคะ คนที่หนึ่งนะคะทำหน้าที่พนักงานบันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ และอีกหนึ่งคนนะคะทำหน้าที่พนักงานบริการทั่วไป ดูแลภูมิทัศน์ทั้งในและก็นอกรพสตค่ะ แนวทางการพัฒนาคนพิการนะคะ ทางรพสตหนองแขมนะคะ จะส่งคนพิการนะคะ เข้าอบรมตามภาระงานที่ได้รับมอบหมายไว้นะคะ หรือตามโครงการอบรมพัฒนาความรู้ต่างๆรวมถึงกิจกรรมกับชุมชน และสนับสนุนให้คนพิการมีการออมเงิน แล้วก็อาชีพมีอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ในอนาคตค่ะ ก่อนที่จะรับผู้พิการเข้ามาทำงานในรพสตนะคะ เรื่องการบันทึกข้อมูลนะคะ ต้องให้เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลเอง แล้วก็ทำให้มีเวลาทำงานอื่น ด้านอื่นน้อยลงค่ะ แล้วก็หากวันไหนที่มีประชาชนเข้ามารับบริการเป็นจำนวนมากนะคะ ก็อาจจะต้องรอนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็การบันทึกข้อมูลอาจจะไม่ครอบคลุม ส่วนเรื่องการดูแลทำความสะอาดทั้งในแล้วก็นอกรพสตนะคะ ก็จะต้องจ้างหรือเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นคนทำเองทำให้เวลาในการทำงานด้านสาธารณสุขอะค่ะ น้อยลงไปอีกค่ะ หลังจากมีคนพิการเข้ามาทำงานในรพสตหนองแขมนะคะ ก็ช่วยแบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะคะ มีความตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จทันเวลาที่กำหนด มีความกระตือรือร้นในงานที่ทำนะคะ มีน้ำใจอาสาช่วยงานเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ทำให้รพสตนะคะ สามารถส่งเสริมดูแลสุขภาพประชาชนได้อย่างมีศักยภาพมากขึ้นค่ะ ทำให้ผลการดำเนินงานนะคะ ประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีเยี่ยมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพณิชาวิภาพันธ์ ความพิการการเคลื่อนไหว ตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานบันทึกข้อมูล หน้าที่รับผิดชอบ ซักประวัติคนไข้ รับคนไข้ที่มารับบริการทุกวัน และคีย์ข้อมูล ก่อนการจ้างงาน เราได้มีชีวิตที่ลำบาก ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ เขาบอกว่าเป็นคนพิการเรา เราจึงหันมาทำธุรกิจกับครอบครัว หลังจากการจ้างงานทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขกับคนร่วมงานและครอบครัว และยังมีทุนการศึกษาให้ลูกอีก การพัฒนาศักยภาพของการทำงาน ได้เข้ารับการอบรมโปรแกรมต่างๆ หรืออบรมการพัฒนาความรู้ เพื่อเกิดความชำนาญในการทำงานมากขึ้น การเข้าร่วมกับสังคม เราเข้าร่วมกิจกรรมกับหมู่บ้านทุกเทศกาล เช่นปีใหม่ สงกรานต์ งานบวช การออมเราจะแบ่งเป็นสองประเภท คือการออมแบบในหมู่บ้านกับการออมกับธนาคาร เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกค่ะ ส่วนอาชีพเสริมเราก็จะทำธุรกิจครอบครัว เช่น เปิดปั๊มน้ำมัน เปิดร้านถ่ายเอกสารในหมู่บ้านของเราเอง ส่วนด้านสุขภาพ เราจะออกกำลังกายในช่วงเย็นหลังเลิกงานประมาณ สามสิบ นาทีต่อวัน และรับประทานอาหารอย่างมีให้ให้ครบห้าหมู่ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัทเฮโนดิ้งจำกัดที่ให้โอกาสคนอย่างเราได้มีงานทำค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอมรศรีเรืองเสือ พิการทางด้านสติปัญญา ตำแหน่งพนักงานพิการทั่วไปค่ะ ตำแหน่งที่ได้รับผิดชอบ เช้ามาเปิดประตูอนามัย และก่อนที่จะเข้าไปกวาดถูชั้นบนตัวอาคาร และล้างขี้นกรอบตัวอาคารทุกเช้า และล้างห้องน้ำเจ้าหน้าที่และคนไข้ทั่วไป จัดจ้างเมรุรอบตัวอาคารและสวนหย่อม หลังจากก่อนที่จะมาทำงาน หาเช้ากินค่ำ รับจ้างทำข้าวแกงได้วันละร้อยห้าสิบได้เป็นค่ากับข้าว และไม่มีเงินเก็บ หลังจากที่มาทำงาน มีเงินมีเงินเก็บทุกเดือน ไว้ฉุกเฉินในครอบครัว ชีวิตดีขึ้น มีความสุขที่ได้ทำงาน การพัฒนาศักยภาพการทำงาน ได้เข้ารับการอบรม พัฒนาความรู้ตามโครงการต่างๆ ที่ปสต.จัด หรือหมู่บ้านจัดให้ชำนาญ เพื่อให้เกิดความชำนาญในการทำงานมากขึ้น การเข้าร่วมกับการสังคม การเข้าร่วมกิจกรรมในหมู่บ้านทุกเทศกาล เช่น สงกรานต์ งานบวช ปีใหม่ การเก็บออม หรืออาชีพเสริมจากเงินเดือนทุกเดือนที่ได้รับ แบ่งฝากแบบสองประเภท ฝากในหมู่บ้าน และฝากธนาคาร เพื่อไว้สร้างบ้าน และใช้ในอนาคต ส่วนอาชีพเสริม ได้ปลูกผักขายในตลาด ด้านสุขภาพออกกำลังกายทุกวันตอนเย็นประมาณ สามสิบ นาที รับประทานอาหารครบห้า ห้าหมู่ คุณค่าที่เกิดขึ้นจากการได้รับโอกาสในการจ้างงาน ได้รับโอกาสกาสการจ้างงาน ที่ปสต.หนองแขมทำให้คนพิการให้ทำประโยชน์กับหน่วยงานและชุมชนได้มาก ขอขอบคุณบริษัทธรรมชาติซีฟู้ดจำกัดที่ให้โอกาสมาทำงานในปสต.หนองแขม ตำแหน่งราชการทั่วไป ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ ความสำคัญและคุณค่าของคนพิการนะคะ คนพิการเป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการสนับสนุนการบริการดูแลสุขภาพของประชาชนนะคะ บันทึกข้อมูลแล้วก็ดูแลภูมิทัศน์รอบๆรพสตค่ะ ผู้พิการนะคะเป็นคนในพื้นที่นะคะทำให้สามารถเข้าถึงประชาชนทุกส่วนได้เป็นอย่างดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแขมนะคะ แล้วก็คนพิการทั้งสองท่านนะคะ ขอขอบคุณบริษัท N Holding จำกัดนะคะ แล้วก็บริษัทธรรมชาติซีฟู้ดรีเทลจำกัดนะคะ ที่ได้ให้ความกรุณาให้โอกาสรพสตหนองแขมนะคะ แล้วก็คนพิการทั้งสองคนนะคะทำให้คนพิการนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ที่มั่นคงนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ครอบครัว ชุมชน แล้วก็สังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ